วิธีการติดตั้งเต็นท์สนามรุ่น FRT สองสองสอง สี่ อุปกรณ์ประกอบไปด้วย หนึ่ง ผ้าเต็นท์สนาม สอง ชุดสมอบก สาม ชุดเสาไฟเบอร์กลาส กางง่าย ไม่ยากเหมาะกับมือใหม่ มาเริ่มกางกันเลย ขั้นตอนแรกนำอุปกรณ์ออกจากถุงเต็นท์ ตรวจเช็คอุปกรณ์เช่น ผ้าเต็นท์ ชุดสมอบก และเชือกรั้งเต็นท์ รวมถึงชุดเสาไฟเบอร์กลาส ประกอบเสาไฟเบอร์กลาสทุกท่อน เพื่อเตรียมไว้สำหรับประกอบเต็นท์ในขั้นตอนต่อไป หากพบเสาชำรุด เสาหักสามารถติดต่อเราเพื่อเคลมหรือส่งซ่อมได้ค่ะ กางขยายผ้าเต็นท์ออก จากนั้นจัดระเบียบผ้าเต็นท์ นำเสาไฟเบอร์กลาสท่อนยาวสอดไปในช่องใส่เสาเป็นแนวทแยงซ้ายและขวาให้ครบสองฝั่ง สังเกตที่มุมผ้าเต็นท์จะมีช่องสำหรับสอดเสา เพื่อกางขึ้นรูปเต็นท์สนาม สอดเสาตามมุมของผ้าเต็นท์ทั้งสี่มุม ขั้นตอนนี้ต้องออกแรงเพื่อดึงเสาเต็นท์ให้โค้ง ตรวจเช็คตามมุมของเต็นท์ ประตูเต็นท์ จัดระเบียบให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม สอดเสาชิ้นสุดท้ายที่ช่องระหว่างกลาง ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของกันสาดของเต็นท์ ช่วยกันละอองน้ำและฝนสาดบังแดด และช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับเต็นท์อีกด้วย ขั้นตอนสุดท้ายติดตั้งฟลายชีสอกันน้ำค้างที่ด้านบน จะมีตะขอไว้สำหรับเกี่ยวเต็นท์ทั้งสี่มุม